ค่ะมีคำคำถามมาจากคุณคุณเอนะคะ
อาจารย์กำเออ
พระอาจารย์กำลังจะให้สังเกตผัสสะที่กระทบ เช่น อาการที่ใจกระเพื่อม ชอบไม่ชอบ หรือรู้การปรุงแต่งที่มันมาสลับกับความว่าง หรือไม่ว่าง เกิดดับสั้นบ้างยาวบ้าง หลงไปยาวไป ความคิดมาก็ เผลอเผลอตามเขาไป
จริงๆก็จะมีอย่างนี้แหละอ่า คือมันมีมีตัวรับคือตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็มีตัวรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมากระทบที่เป็นผัสสะ ทั้งหมดไอ้ตัวผัสสะนั่นแหละเป็นตัวผิดปกตินะไอ้ตัวตาหูจมูกลิ้นกายใจที่คอยดักรับรู้เนี่ยเป็นตัวปกติฉะนั้นถ้าเราฝึกรับรู้รับรู้รับรู้เราจะอยู่กับภาวะปกติ ใช่ไหมแต่ตัวรู้จริงๆอ่ะรู้ทั้งปกติรู้ทั้งผิดปกติ อันนี้คือข้อดีของมัน อ่าสรุปคำพูดได้ง่ายดีอยู่โอเค เออเจริญพรว่าง่าย
ก็ก็สนุกกับการแยกค่ะอาจารย์ แล้วก็ รู้สึกว่า
อ๋อไปกดใช่ไหม เป็นเป็นไงไปเล่นเล่นตัวกดเป็นไงมั่ง
ก็ ก็กลับมากดค่ะแล้วก็รู้สึกว่าพอมีความคิดแล้วพอมีตัวกดอะค่ะมันก็ดับได้เลย
อืม
แล้วก็รู้รู้ได้เร็วขึ้นเพราะมีตัวกดค่ะแต่วันนี้ ถาม นิดนึงค่ะพระอาจารย์ตรงที่ว่า พอตอนที่เอิงฝึกกับพระอาจารย์นะคะมันยังมีเสียงนกเสียง ต่างๆให้ได้กดแต่ทีเนี้ยพอเอิงเดินตอนตีสี่ครึ่งอะค่ะ แล้ว มันเงียบค่ะแต่ว่าสิ่งที่เอ่อที่จะทำให้เอิงกดอะถ้าเอิงกลับมาตรงที่กระพริบตารู้ลมหายใจอย่างเงี้ยมันมันผิดหรือมันถูกต้องไหมคะ
อ่าได้บางทีนะเราก็ใช้อายตนะอื่นถ้าอันนี้ไม่มีก็ออนอื่น เช่นกายก็ได้ลมหายใจก็ได้ใช่ไหม ร่างกายเช่นการเดินก็ได้อะไรก็ได้ที่ไม่เกิดทางกายอ่ะในเมื่อเสียงไม่มีแล้วก็ใช้กาย เมื่อบางทีเสียงไม่มีกายบางทีก็ใช้ตาเห็นอะไรผ่านไปแล้วก็เอาต่ออายตนะทั้งหมดอ่ะเราจะเอาตัวไหนก็ได้ มันเราไม่จำเป็นจะต้องเอ้ยเจาะจงเสียงอย่างเดียวนะอ่ะกายก็ได้กายก็ได้ที่มันคอยดักเป็นสมอยึดเอาไว้ กรณีที่เราให้ทำสองอย่างเนี่ยเพื่อแยกให้เห็นสภาวะที่ว่ามันเป็นตรงกลางอ่ะ อ่า ร่างกายเป็นตรงกลางแล้วก็แยกไปนะคอยดักฝึกฝึกไป ฉะนั้นเอาเอาเอาอย่างนี้ก็ได้เอา ตาก็ได้เอากายก็ได้แล้วแต่จังหวะนั้นเวลานั้นอะไรปรากฏอันไหนชัดก็เอาอันนั้นไปได้เลย ไปคอยเล่นไปเรื่อยๆเออเดี๋ยวตอนนี้หูชัดเอาหูอ่าเดี๋ยวนี้ตาชัดเอาตาช่วงนี้กายชัดเอากายให้มันเชี่ยวชาญและชำนาญทุกๆอายตนะทั้งสามอันเนี่ยคอยดักรั้งเอาไว้ นะเวลามันคิดมาปุ๊บมันก็จะมีกำลังในการสลัดความคิดออกไปสลัดสลัดความคิดออกไป อ่า อย่างเงี้ยคอยจับแยกไปนะ ดีแล้วล่ะฝึกการไป
วันนี้ก็
อืม
มาถามคำถามอันนี้แล้วก็ตั้งใจมาภาวนาค่ะว่าอยากมีพระอาจารย์เป็นกัลยาณมิตรในชีวิตก็เลยอยากจะเข้าทุกวันอังคาร ไปเรื่อยๆเลยค่ะ
โอ้
ครับผม
โอเคเราได้สมาชิกเพิ่มแล้ว
ในกรณีอันนั้นเงียบเกินแต่ว่าที่หนูเจอมาก็คือบางทีมันเยอะเกิน มันเหมือนแบบ ไปไปทุกอย่างแบบมันรุมมาตุ้มเลยอะ
อืมอืม
เราต้องทำยังไงคะ
อ๋อ เวลาเวลามันเยอะเกินใช่ไหมก็เอาอย่างนี้เวลาเยอะเกินนะ อันไหนที่เราไม่ได้ อันไหนที่เราเราไม่ได้ใส่ใจอ่ะแต่เรารู้แล้วเราก็ปล่อย เอาอันที่มันชัดๆชัวร์ๆก็พอไม่ต้องไปเอาทุกเม็ด ถ้าเอาทุกเม็ดมันเยอะเกินไปบางทีมันก็จะทำให้จิตฟุ้งซ่านคือบางครั้งน่ะไอตัวไอตัวที่เราให้กดรู้กดรู้เนี่ยบางครั้งน่ะเราไม่ได้กดแต่เรารู้ก็ใช้ได้ เราไม่ได้กดหรอกแต่เรารู้ก็ใช้ได้ นะ บางครั้งเราจะเอาแค่บางอย่างที่มากดแล้วรู้กดแล้วรู้ก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะเราต้องการแค่รู้เฉยๆ อย่างมันเยอะเนี่ยรู้มันเยอะไหม ก็รู้ว่ามันเยอะ ใช่ไหมมันเยอะแต่พยายามพยายามจับมันแยกกันอ่ะไอ้ฝั่งนี้ก็ไอ้ฝั่งนี้ไอ้ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ถ้าเราพยายามจับมันแยกจับมันแยกจับมันแยกเนี่ยมันจะทำให้เรา เรามีโอกาสที่จะอิสระจากมันมากขึ้นการแยกเนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญเวลาเราภาวนาทุกคนอ่ะถ้าภาวนาแล้วอ่ะจะรู้อะไรก็ตามเข้าใจอะไรก็ตามแต่จิตแยกตัวเองออกจากอารมณ์ไม่เป็นเนี่ย มันยังใช้ไม่ได้ นี่คือข้อสำคัญนะคุณจะเข้าใจอะไรแค่ไหนก็ตามนะถ้าจิตมันแยกตัวเองออกจากอารมณ์ไม่เป็นน่ะมันมัน มันยังไม่ได้ มันยังไม่ได้ประโยชน์เต็มที่ ประโยชน์มันเต็มที่คือให้มันรู้จักแยกตัวเองออกมาจากเหตุการณ์เหล่านี้แล้วก็เฝ้าดูเหตุการณ์เหล่านี้แล้วไม่เดือดร้อนกับเหตุการณ์เหล่านี้และเห็นเหตุการณ์เหล่านี้สลายตัวไปเรื่อยๆอันนี้มันจะทำให้ภาวะจิตอิสระมากขึ้นนะหัวใจสำคัญมันอยู่ที่นี่ รู้มากรู้น้อยไม่สำคัญแต่แยกเป็นแยกตัวเองออกมาจากเหตุการณ์เหล่านั้นได้เป็นนั่นแหละคือจริงๆละ ตัวอย่างง่ายๆนะ เวลาเราเข้าไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมถ้าเราเข้าเขาตีกันน่ะแต่ว่าแยกตัวออกมาเรามีสิทธิ์เจ็บไหม
ไม่ใช่
อ่าเขาตีกันอยู่นั่นน่ะแล้วเราไม่แยกตัวเองออกมาน่ะมีสิทธิ์เจ็บไหมมีสิทธิ์ได้รับผลไปได้รับรับวิบากร่วมกับเขาไหม อ่าแต่เขาตีกันอยู่แยกตัวออกมาซะเป็นยังไงเราจะไม่เจ็บเราจะไม่ไม่เหนื่อย ไม่ปวดเหมือนกันเวลามันคิดเราแยกตัวออกมารู้มันเวลามันได้ยินเราแยกตัวรู้ออกมาได้ยินเนี่ยมันจะทำให้เราไม่เหนื่อยไม่วุ่นวายกับไอเหตุการณ์ที่มันวุ่นวายเพราะเราแยกตัวออกมาดูแล้ว อย่างเงี้ยสำคัญนะหัดฝึกฝนในการแยกเอาไว้ แยกมันไว้นะ เออมันจะได้สบายขึ้นนะใช้เหตุการณ์ทั้งหมดเป็นให้เป็นประโยชน์นะ โอเค
กับนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ รายงานเจ้าค่ะพระอาจารย์ ก็เออมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งนิน่าเคยผ่านเคยผ่านโจทย์นี้มาหลายครั้งแล้ว แล้วก็ผ่านไปได้อย่าง อย่างมีสติ แล้วก็มันเหมือนมันมันยิงผ่านตัวเราไป ไม่ไม่ไม่ได้ถูกกระทบเจ้าค่ะ แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะ มันถูกกระทบจังๆเลย แล้วก็เฮ้ย ทำไมมันกลับมาอีกเนี่ยไอ้เรื่องนี้เราผ่านมันไปแล้วไม่ใช่หรอทำไมมันกลับมาอีกเนี่ยแล้วก็อยู่กับไอ้ตรงที่ว่าทำไมกลับมาอีกทำไมกลับมาอีก พยายามจะหาเหตุผลว่า ทำไมมันกลับมายิงใส่เราได้นะเนี่ย ก็เราเคยลอยตัวแล้วนี่ทำไมมันกลับมาได้อะไรเงี้ยแล้วก็ปึ๊กเนี่ยมันคิดถึงเอ้ยอนิจจังเออมันกลับมาได้แล้วแล้วแต่ไม่แต่แต่แต่ก็ยังพยายามหาเหตุผลว่าทำไมไอ้เรื่องนี้อ่ะมันมันยิงใส่เราได้วะทำไมมันมีมีค่ากับเราได้อีกครั้งหนึ่งนะอะไรเงี้ยอย่างนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์แล้วก็เสร็จแล้วอ่ะจนจนนอนไม่หลับเจ้าค่ะพระอาจารย์ก็เฮ้ย
อืม อืม
คือหนิงปกติแล้วเป็นคนนอนนอนง่ายมากเลยแล้วก็นอนไม่หลับมา
อืม
วันนั้นก็คิดมันเห็นความคิดเนี่ยลุกขึ้นมา
อืม
หยิบตัวกดเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์เมื่อกี้ได้ยินเห็นน้องบอกคือแบบว่าหยิบตัวกดแล้วกดเลยคิดปุ๊บกดคิดปุ๊บกดคิดปุ๊บกดเนี่ยคือกดแล้วมันเหมือนทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไปตอนนั้นคือ แล้วก็มาถามตัวเองว่า เรากำลังสมถะอยู่หรือเปล่านะ คือคิดปุ๊บกดคิดปุ๊บกด
อืม
แล้วมันก็ทิ้งทิ้งแต่ว่าก็มาเอ้ยไม่สมถะหรอกก็เราเห็นนี่ เราเห็นมันเราเห็นมันคิดเราก็กดเราเห็นมันคิดมันก็กดเราก็อยู่กับความเป็นจริงอยู่นะเนี่ยอยู่กับปัจจุบันอยู่นะเนี่ยแต่มันไม่หาย แล้วก็เสร็จแล้วก็
อืม
มันอยู่ได้โหมันอยู่นานเหมือนเกือบมันเป็นเกือบชั่วโมงเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์เนี่ยไม่เคยแบบว่านอนไม่หลับแบบนี้มันเหมือนกับเรายังอยู่กับมันอยู่อย่างนี้เจ้าค่ะ มันก็กดกดกดอยู่อย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วหนิงก็เลยวางตัวกดไปแล้วหนิงก็มาดูมาดูว่า อาการดูอาการตรงๆว่า เรารู้สึกไงอยู่เนี่ย ก็มาเห็นว่าเอ้ยมันเกิดอาการร้อนๆตั้งแต่คอหอยลงไปถึงถึงกระเพาะอาหาร มันเหมือนแบบมันร้อนๆแล้วก็หนักๆแล้วก็ เออดูดูไป เสร็จแล้วปอกไปเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์หลับไปเลย <laughs> ก็แบบว่า
อืม
พอตอนเช้าตื่นมาก็มาพิจารณาอีกหยิบมันมาว่าเฮ้ยไอตอนตอนแรกทำไมมันไม่หลับเป็นชั่วโมงเลยอะ แต่ตอนที่หนินเอาตัวกดมากดมันเบาลงนะเจ้าค่ะพระอาจารย์ เบาเบาลงเพราะมันไม่คิดตามแล้วมันไม่ฟุ้งต่อละว่าทำไมเราไม่ผ่านหรือว่าเราจะเอากับเอายังไงกับมันดีอะไรอย่างนี้เจ้าค่ะไม่ไม่คิดไม่วางแผนไม่แก้ตัวไม่อะไรทิ้งทิ้งทิ้งกดแล้วทิ้งกดแล้วทิ้งแต่ก็ยังไม่หายหรอกมันกลับมาเรื่อยๆแต่พอมามาสังเกตอาการเป็นอาการเป็นความเป็นอาการที่ที่ที่รู้สึกอยู่
อืม อืม อืมอืม อืม
มันก็ป๊อกหลับไปเลยเจ้าค่ะก็เลยคิดว่าอ๋อเออก็เพราะเราไม่คุยกับมันแล้วนี่เพราะมันเพราะเราไม่สมมุติบัญญัติกับมันแล้วใช่ไหมเจ้าค่ะเราก็เลยเราเห็นแต่อาการนะมันก็เลยสบายแล้วหลุดแล้วอย่างนี้แล้วมันถึงเวลาแล้วเพราะมันมันตีสองแล้วมั้งเจ้าค่ะพระอาจารย์ <laughs> ก็หลับไป
อืมอืมอืม
แนะนำเจ้าค่ะพระอาจารย์
อ่ะเขาเขาเรียกอย่างนี้นะ บางครั้งอ่ะ บางครั้งอ่ะบางครั้งอะเราถ้าเรา เราเจอสมมติเราเจอแต่ของสะอาดสะอาดเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรอะแต่พอเจอของสกปรกเนี่ยมันจะรู้สึกตัวดีนะ แต่มันมีอันหนึ่งนะมีอันหนึ่งอ่ะโอ้ต้องขอบคุณเขาเอออย่างเงี้ยยังขอบคุณเขาที่เขามีแบบนี้นะ วิธีการคือเราอยากหายอ่ะ จิตเราอยากหาย จิตที่แม้แต่ทุกคนเท่าจิตเราเจอสภาวะเหล่านี้อยากหายอยากปฏิเสธการรู้อันนั้นน่ะมันจะไม่บริสุทธิ์ มันจะมีพลังแอบแฝง ที่จะผลักดันที่จะผลักดันและผลักไสมันอยู่นะ มันเป็นภาวะรู้ที่ ยังไม่ใช่รู้แท้ ถ้ารู้แท้เนี่ยมันจะไม่มีภาวะผลักไสนะ มีแต่ภาวะยอมรับโอ้อันนี้มาแล้วยอมรับมันโอเค เราก็ยอมรับมันไม่ใช่ไปตีไม่ไม่ได้ไปว่าค่าว่าเฮ้ยเราเคยชนะเคยผ่านมาแล้วเคยอะไรมาแล้วทั้งหมดเลยเพราะแต่ละเรื่องเนี่ยมันไม่มีภาวะอะไรแน่นอน มันมีอันหนึ่งนะ ถ้า เรา ถ้าสภาวะตัวรู้ที่มันมันอยู่เหนือ มันอยู่เหนืออารมณ์พวกนี้นะอารมณ์พวกนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะไม่ได้หายแต่ตัวรู้มันกลับมองเห็นพฤติกรรมเหล่านั้นอย่างอย่างไม่ได้ไม่ได้เกลียดไม่ได้ชังไม่ได้ตัดสินไม่ได้ให้ค่าไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งนี้ดีหรือสิ่งนี้ไม่ดีแค่ดูเฉยๆว่าเออ มันมีภาวะที่ไม่พอใจเกิดขึ้นอ่ะก็ก็ดูความไม่พอใจ เท่านั้นแหละดูอย่างเฉยๆดูอย่างไม่ได้มีอะไรสำคัญที่สุดจิตของพวกเราอ่ะสำคัญที่สุดคือจิตเราอ่ะ จะต้องเรียนรู้ เรียนรู้ทุกอย่าง เนี่ยเรียนรู้ทุกอย่างมันไม่ใช่เรา <laughs> อันหนึ่งต้องเรียนรู้ว่ามันทำของมันเองไม่ใช่เราทำ มันเกิดของมันเองไม่ใช่เราทำให้มันเกิด แล้วมันก็หายไปเองไม่ใช่เราทำให้หาย รู้จักไหมไม่ใช่เราทำให้มันหายนะ มันมันเกิดเองมันเป็นเองมันหายเอง เนี่ยภาวะแต่ละอันเนี่ยมันจะวนหลอกวนวนมาคอยดักหลอกลวงเราอยู่เรื่อยๆแต่ถ้าเราเราดูเขาว่าเขาเกิดเองเขาเป็นเองเขาหายเองอยู่เรื่อยๆนะแล้วจิตเนี่ยมันจะทำแค่รู้ว่าเขามาแล้วรู้เขาไป บางครั้งเนี่ยที่เราคอยดักให้เจริญไตรลักษณ์อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเพื่อเนี่ย เวลามันมาปั๊บไอ้ความรู้สึกไตรลักษณ์เราจะไม่มี บางครั้งมันมีเหมือนกันแต่ไม่มีความอยาก ในไตรลักษณ์นั้นอีกเอ้ไม่หายสักทีวะไม่หายสักทีวะไม่หายสักทีวะอย่างเงี้ย นะ บางทีนะ ไม่ได้ใส่ใจอ่ะบางทีอ่ะบางทีอาตมาเนี่ยมันบางทีมันนอนคิดอยู่เอามันคิดไปฉันก็จะนอนนี่แหละหลับไม่หลับไปช่างกูคิดไปฉันก็อยู่กับการนอนฉันจังหวะนั้นสังเกตไหมว่า จิตเราอ่ะ จะพยายาม พยายามเอาภาวะนั้นจนลืมภาวะเป็นกลางๆของร่างกายอ่ะ เออลืมไปทั้งที่ทำอยู่แต่จิตมันลืม ถ้าเราจิตมันอยู่กับร่างกายเนี่ยพอปล่อยให้ภาวะที่ปรุงแต่งเนี่ยมันก่อตัวสลายตัวด้วยอยู่กับภาวะเป็นกลางๆเฉยๆกับร่างกายเนี่ยให้การอยู่ซึกสึกตัวกับร่างกายบ่อยๆบ่อยๆอย่างที่ร่างกายอย่างที่อายตนะมันเป็นอยู่เนี่ย มันจะไม่มีปัญหาเลย ทั้งที่อันนั้นมีอยู่ มันก็เรื่องของส่วนนั้น นะมันก็เรื่องของส่วนนั้นไปก็เรื่องของส่วนอารมณ์คืออารมณ์ใจคือใจรู้คือรู้มันจะเป็นอย่างนี้ แต่เราไม่ยำรวมกันนะ ฉะนั้นเงื่อนไขนะ อย่าหลุดพ้นเร็วนักอยู่กับมันอย่างนี้แหละ <laughs> แล้วก็เรียนรู้มันไปขอบคุณบ้านขอบคุณบ้านทุกภาวะเลยมันจะดีก็ขอบคุณมันไม่ดีก็ขอบคุณคอยดูภาวะเหล่านี้ ที่มันเป็นอยู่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 เนี่ย แล้วก็ คอยเรียนรู้อยู่เรื่อยๆมันดีนะมีใครมาคอยดักสะกิดที่เราเกิดเห็นเกิดเห็นเนี่ยต้องขอบคุณมันนะโอ้ยทำให้เรารู้ตัวอีกแล้วเนี่ยนะทำให้เรารู้ตัวอีกแล้วเนี่ยมาเดี๋ยวเราไม่รู้ตัวเนี่ยอย่างเงี้ย เราเราไม่เอาเหตุผลอะไรทั้งสิ้นนะเราเองเหตุผลว่า มันคือสิ่งที่ทำให้เรารู้ตัว เท่าจิตเราคิดแค่นี้พอทุกอย่างเป็นอุปกรณ์ให้เรารู้ตัว เราไม่ได้เอาถูกเอาผิดกับมันแต่มันคืออุปกรณ์ให้เราเห็นตัวรู้เห็นตัวรู้ว่าตัวโกรธเป็นอย่างนี้ตัวชอบเป็นอย่างนี้ตัวชังเป็นอย่างนี้อ๋อตัวยึดเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันอย่างเงี้ย คือมันซื่อๆตรงๆเลยไม่ได้มีความรู้สึกอะไรทั้งสิ้น แต่เราหัดไปเรื่อยๆ นะหัดจับมันแยกออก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  คอร์สที่ผ่านมาที่เนี่ยนะคอร์สที่ผ่านมาที่ ยุวพุทธเนี่ยนะ เออไปให้เขาหัดแยกออกให้ไปดูเขาว่าพอแยกรูปแยกนามเนี่ยหัดไปดูสภาวะที่มันทำเองเขาเรียกว่ารูปทำนามทำอ่ะ ให้มันเห็นว่าทุกอย่างให้มันเกิดก่อน แล้วเรารู้เกิดก่อนแล้วเรารู้เพื่อลดภาระที่ว่าเราต้องไปทำอ่ะ จะเกิดดีเกิดไม่ดีก็ตามปล่อยให้มันเป็นก่อน แล้วก็รู้ไปปล่อยมันเป็นก่อนแล้วก็รู้ไปมันคิดก็ปล่อยมันคิดก่อนแล้วรู้ไป คิดก่อนแล้วรู้ไป เนี่ยพอเราเราทำอย่างเงี้ยปุ๊บเราจะเห็นภาวะว่า ไอ้ความคิดก็ทำเองไอ้เสียงที่ปรากฏก็ทำเองคอยดูดูความทำงานของมันน่ะ เราแค่ ให้เขาเกิดก่อนแล้วรู้เกิดก่อนแล้วรู้ฝึกกับนิสัยแบบเนี้ยแล้วก็ใส่เขาว่า เกิดขึ้นแล้วใส่ความรู้สึกว่ามันหายไปมันหายไปมันหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอิ่มเข้าท่าฮะ มันจะรู้สึกเลยว่าเพราะตอนนี้เราจะมีภาวะหนึ่งว่าเราต้องทำ มันจึงจะรู้ เราต้องทำมันจึงจะได้ ไอ้ไอ้ภาวะเราต้องทำเนี่ยเราต้องทำเนี่ยมันซ่อนอยู่ แต่เราปล่อยให้มันทำสิแล้วเรารู้ ปล่อยให้มันรู้สิเราไม่ต้องทำรู้หรอกปล่อยให้มันทำแล้วเรารู้ไปปล่อยมันทำแล้วรู้ไปก็เรียกว่าศึกษารูปธรรมนามธรรมที่ภาวะทั้ง ทั้งเรื่องจริงที่มันทำเรื่องหลอกที่มันทำอยู่เรื่อยๆแต่เราไม่ได้ทำ นะ เราไม่ได้ทำ แล้วเดี๋ยวเห็นมันหายไปอย่างเงี้ย จิตจะต้อง จิตจะต้องอะไรจิตจะต้องมีความเป็นอิสระ จิตจะต้องมีความ อ่อนน้อมถ่อมตนยอมรับเคารพมันอย่างที่มันเป็นจริงๆเลยไม่ได้เกลียดอะไรสักอย่าง <laughs> มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย <laughs> อย่างเงี้ยนะแล้วปล่อยก็ทำเองหายเองทำเองหายเองอยู่เรื่อยๆนะ อ่ะลองลองลองดูลองดูตรงนี้ดีแล้ว
เจ้าค่ะกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ
นะ ต้องต้องขอบคุณทุกสิ่งที่ปรุงแต่ง นะ
เจ้าค่ะ
โอเค
มีคำถาม
อันว่าง่าย
มีคำถามมาทางแชทกับพระอาจารย์ เขาถามบอกว่า
ว่า
ทำไมเรามักไม่ยอมรู้ซื่อๆไม่เป็นกลางคะ ทำอย่างไรเราถึงจะไม่ไปเอาถูกผิดกับการปรุงแต่งหรือไม่ปกติต่างๆคะ
อืม ไม่ซื่อๆไม่เป็นกลางชอบเอาผิดกับสิ่งที่ปรุงแต่ง ใช่ไหมคำถามเขาประมาณนี้เนาะ ไม่ซื่อ
ทำไมเรามัก ทำไมเรามักไม่ยอมรู้ซื่อๆไม่เป็นกลางคะทำอย่างไรเราถึงจะไม่ไปเอาถูกผิดกับการปรุงแต่งหรือไม่ปกติต่างๆคะ
ๆอ่า อ่า แล้วคุณทำยังไงถึงมันเป็นอย่างนั้นล่ะ <laughs> จริงๆจริงๆนะเพราะว่า เราอ่ะมันคุ้นชินกับการเอาผิดเอาถูกกับมัน มันคุ้นชินกับการที่ไม่ปกติกับมันเราไม่ฝึกความคุ้นชินแบบเนี้ย แต่ตอนเนี้ยถ้าเราจะฝึกจริงๆนะ ฝึกจริงๆที่จะให้มันอยู่ปกติอ่ะ ต้องอยู่กับภาวะที่เป็นปกติก่อนให้เป็นก่อน ให้ให้มันคุ้นชินก่อนนะ แล้ว แล้วต้องหัดรู้สึกว่ามันไม่เป็นกลางเพราะอะไรเพราะจิตเราอ่ะมันมี ภาวะที่ไม่เป็นกลางคือเราดูอะไรแล้วเกิดภาวะชอบไม่ชอบ ชอบไม่ชอบเนี่ยจะเป็นภาวะช่วยตัดสิน มันจะทำให้สิ่งนั้นน่ะไม่เป็นกลางทันทีเลย บางอย่างเราชอบเราก็ตัดสินใจไปอันหนึ่งเวลาเราไม่ชอบเราก็ตัดสินใจไปอย่างหนึ่งแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดอ่ะมันไม่ได้มีความรู้สึกเราไปใส่ความรู้สึกเองชอบไม่ชอบเนี่ยมันเลยทำให้ภาวะกลางไม่ได้ แต่ถ้าเราจะให้ภาวะเป็นกลางๆนะ มันต้องถอนความพอใจไม่พอใจ ขอสังเกตความพอใจไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยๆเสียงได้ยินปุ๊บอ่ามันไม่พอใจแล้วก็สังเกตตัวไม่พอใจปั๊บมันจะเหลือแต่เสียงล้วนๆตัวไม่พอใจหายไป พอมันเสียงที่มันเกิดขึ้นแล้วเราชอบใจสังเกตความชอบใจ ไม่ได้สังเกตเสียงสังเกตความชอบใจมันเกิดขึ้นแล้วพอความชอบใจหายไปมันจะเหลือแต่ ไอ้ความเป็นซื่อๆกลางๆอยู่เสมอๆเพราะเสียงเป็นกลางๆทุกอย่างเป็นกลางๆแต่พอพอมาเสร็จแล้วเราจะเอามาจับใส่กันให้โดยใส่ความชอบใจไม่ชอบใจ ค่อยฝึกไปเรื่อยๆอีกอันหนึ่ง เวลาเราฝึกอ่ะ พยายามขยันดูภาวะ เขาเกิดเองหายเองเกิดเองหายเองเกิดเองหายเองทุกสรรพสิ่งเรื่อยๆ แล้วเขาจะค่อยๆปรับมาเนี่ยปรับมาสู่ตรงนี้ ต้องขยันอยู่กับภาวะรู้ซื่อๆ รู้แบบไม่เอาอะไร รู้ตรงๆบ่อยๆนะต้องหาวิธีอย่างนี้นะ อืม ประมาณนี้
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ขยันอีกนิดนึง <laughs> ขยันรู้ไว้
อีกไหมคะ
ไม่เป็นกลางก็รู้ไม่เป็นกลาง
มีมีมีสมาชิก
เป็น อาภัย
สงสงสัยค่ะพระอาจารย์ก็ถามว่าตัวกดคืออะไร
ว่า
ตัวกด
<laughs> เออกำลังจะเปิดคอร์สตัวกดกันดีไหมเนี่ย
สงสัยตัวกด
<laughs> ตัวกดคืออะไร อ่า คือมันเป็นอย่างนี้นะ นี่ ตัวนับจำนวนของใครคนใหม่อาจจะเข้ามาใหม่ๆอาจจะไม่ทัน มันเป็นมันเป็นอุปกรณ์ในการรู้กำลังคิดอยู่อย่างหนึ่งนะเป็นสี ต่อไปเนี่ยใครจะเข้าคอร์สเนี่ยต้องกดให้ได้แสนครั้งก่อนถึงจะรับสมัคร <laughs> เนี่ยตัวเนี้ยแบบเนี้ยคือเป็นสีก็เอามาให้ดูอยู่ คือไอการกดเนี่ย ไอตัวกดเนี่ยมันก็คือตัวรูปคำนั่นแหละคอยดักนับว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะมีภาวะรู้เกิดกับเราสักกี่ครั้ง เพราะบางทีเรารู้นะแต่เราไม่มีตัวนี้อยู่เนี่ยที่เป็นสีโชว์อยู่เนี่ย ถ้าเราไม่มีตัวนี้เนี่ยมันก็รู้เหมือนกันแต่ มันไม่มีภาวะยืนยันน่ะ ไม่มีภาวะยืนยันแต่พอเราใช้ตัวนี้ปุ๊บพอเราได้ยินเสียงปุ๊บเราก็กดหนึ่งครั้งพอมันคิดมาเราก็กดหนึ่งครั้ง อ่าพอมันได้กลิ่นมาเราก็กดหนึ่งครั้งพอมันชอบใจมาเราก็กดหนึ่งครั้งไม่ เพราะทุกครั้งที่มันกดอ่ะมันจะกลับมาสู่ที่กาย แล้วทิ้งภาวะนั้นออกไป มันจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้กลับมาที่กายแล้วทิ้งภาวะ มันจะมันเป็นตัวเร่งให้ช่วยกันให้จิตมันแยก แล้วมันก็มีมีจำนวนยืนยันให้เราด้วยเออเรามั่นใจแล้วทุกครั้งทุกครั้งที่ทำ ฉะนั้น ใครอยากจะรู้ว่าตัวกดคืออะไรเนี่ย ต้องมาเข้าคอร์ส ต้องมาเข้าคอร์ส ถึงจะได้อยู่ นะ อันนี้เป็นวิธีวิธีอุบายเพราะบางครั้งเรารู้สึกตัวรู้สึกตัวแต่ไม่มีภาวะยืนยันว่าเรารู้สึกสักกี่ครั้งพอเราใช้ตัวนี้ปุ๊บมันมีภาวะยืนยันไง ให้เรารู้สึก งั้นต่อไปเนี่ยเออให้ฝึกสักแสนครั้งแล้วค่อยมาเข้าคอร์สดีไหม <laughs> เอาแสนครั้งนี่เราทำเราตีไปสิ แสนครั้งเนี่ย อ่า เดือนหนึ่งเนี่ย ต้องได้วันละเท่าไหร่ เอาเอาสักกี่เดือนเอาสักตั้ง ตั้ง deadline สามเดือนอ่าเราก็ย่นมาสามเดือนเนี่ยมันเอ่อตั้งสามเดือนนี่มันเก้าสิบวันเก้าสิบวันเนี่ยเราต้องกดให้ได้วันละกี่พัน แล้วก็เอาก็เพราะเราทำอย่างเงี้ยจิตจะผูกพันกับการปฏิบัติตลอดทั้งสามเดือนเนี่ยมันให้ได้นิสัยทันทีนะ อ้าวอย่างนั้นจริงๆนะ อันนี้แค่ตัวกดตัวตัวนับจำนวนภาวะรู้นะ ใครไปหาซื้อเอาก็ได้ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ามันมีวิธีนิดนึง เดี๋ยววันหลังว่าจะเอามาให้ดู อ่า
จะรายงานเจ้าค่ะพระอาจารย์
เป็นไงบ้าง
ก็ ก็ช่วง
เละเทะหรือดีขึ้น <laughs>
คิดกลางกลาง
ดีเลยโอเค
กลางกลางเข้าข้างตัวเองเจ้าค่ะพระอาจารย์ ก็ก็ช่วงก่อนหน้าที่เคยรายงานพระอาจารย์นะคะเมื่อสองอาทิตย์ก่อนว่าเราเราเหมือนตัด
เออ
ตัดตัดตัวป่วนออกไปจากชีวิตนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันด้วยการทำงานก็ต้องเจอใช่ไหมเจ้าค่ะ ทีเนี้ยเอ่อระหว่างวันเนี่ยคือโยมใช้วิธีกระพริบตา แต่บางครั้งอ่ะก็คือเอ่อหลักๆอ่ะจะไม่ใช่ว่ากระพริบตาเกิดก่อนแล้วรู้ คือจะใช้วิธีวิธีกระพริบตากระพริบตาแทนการยกมือแทนตัวกดอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ทีเนี้ยเอ่อพอมันมาเห็นผลเอาแบบที่ว่า เมื่อแบบทุกครั้งที่เวลาที่มันจะมีภาษาของคนคนคนเนี้ยเข้ามาหาเราอะค่ะ มันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่เราบอกเอ้ยเราก็ดีขึ้นนี่หว่าแบบพอเขาเข้ามาค่ะ แล้วมันมันมีเรื่องที่มันแบบ เอ้ยเราเราทุกครั้งเราต้องแบบอืมไปละ ต้องต้องไขว้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆมันก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราไปรู้ที่กระพริบตามันเหมือนแบบ มันเหมือนกับปึ๊บเหมือนกับปึ๊บเลยอะค่ะพระอาจารย์ก็แบบ
อ่า
เออเราก็สงบปากได้เนาะก็นิ่ง
อืม
แล้วก็
อืม
ค่อยๆดำเนินการ จัดการภายนอกไปเรื่องงานเรื่องการไปแบบนี้เจ้าค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็มันจะมีอยู่คืนนึงอ่ะเจ้าค่ะพระอาจารย์
อืม
คือ เออคืนนั้นมันมันเออโยมจะเรียกว่าอะไรครับมันมันคืออยู่ๆนอนอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ๆเราแบบเหมือนหายใจไม่ออก หายใจไม่ออกแล้วเราก็แบบเหมือนกึ่งสะดุ้งตื่นขึ้นมาเจ้าค่ะพระอาจารย์แล้วเราก็แบบว่า เราเรา คือโยมก็ไม่รู้อะว่าไอ้อย่างเงี้ยมันเรียกว่าตัวรู้เลยคือแต่โยมไม่ได้สนโยมแค่จะจะเล่าให้ฟังว่าเหมือนตัวเองอะเห็นตัวเองอะลุกขึ้นมานั่งแต่ที่เห็นชัดๆเลยอะคือเฮ้ยเราเรามีความรู้สึกว่าเราเรากลัวตายด้วยเหรอคือคือโยมอะคิดมาตลอดเจ้าค่ะว่า เอ้ยคือพร้อมอะแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองแบบจะจะตายแล้วแบบไปที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะเจ้าค่ะเพราะกำลังเร่งฝึกตัวเองอยู่ แต่แค่ว่าเออเรามีความรู้สึกว่าเราไม่ค่อยกลัวการแบบเอาจะตายก็ตายจะเจออะไรความเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยโยมก็คือคิดว่าตัวเองอะ รับมือได้อะไรอย่างเงี้ยแต่คืนนั้นอะมันเป็นคืนที่อยู่ๆแบบเฮ้ยทำไมอยู่ๆเราหายใจไม่ออกแล้วแล้วเราเห็นเหมือนเหมือนเราลุกขึ้นมานั่งอะค่ะแล้วรู้สึกเราเห็นแบบใจเราอะ ใจเรากลัวใจเรากลัวตายอะพระอาจารย์คือเราเราเราก็เลยว่าโอ้ไม่ได้ละตื่นพอพอรู้สึกตัวแบบดีๆตอนเช้าอีกทีนึงค่ะว่าโอ้เราต้องเร่งฝึกแล้วเนาะทำไมเรากลัวตายขนาดนี้ซึ่งแบบเราเราไม่คิดว่าเราจะกลัวตายแบบนี้ค่ะพระอาจารย์ใจมันเต้นแบบเร็วมากเลยค่ะพระอาจารย์ ก็เลยแบบว่า
อืม
เออคงต้องรีบเร่งมือ <laughs> ในการปฏิบัติแล้วล่ะเพราะว่า เพราะใจมันแกว่งแกว่งจนแบบ มันบอกไม่ถูกอะพระอาจารย์มันเหมือนแบบ มันคงจะเหมือนคนจมจมน้ำไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์มันอธิบายไม่ถูกอะแต่รู้สึกว่า เฮ้ยทำไมเราเราเราแค่เรางงว่า
อืม
เราไม่เคยคิดว่าเราจะกลัวขนาดนี้ เฮ้ยแต่เรากลัวแต่ว่าพอเรารู้สึกว่าเราเฮ้ยเรากลัวเฮ้ยเราเห็นอะเราเห็นว่าเรากลัวปุ๊บมันก็
อืม
มันมันมันก็มันก็เหมือนเหมือนมันดาวลงนะคะมันก็เออมันก็สงบลง แล้วแล้วแล้วโยมก็อ่ะโอเคนอนนอนต่อแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็หลับไปแล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาค่อยมาย้อนคิดนะเจ้าค่ะว่า
อืม
เออทำไมเป็นแบบนี้
อืม
รู้สึกว่าเออ
โอเค
นิดนึงอ่ะเจ้าค่ะพระอาจารย์
อืม อืมโอเค เนี่ยเราสังเกตไหมอย่างหนึ่งเวลาเราเราปฏิบัติธรรมเราจะคิดว่าไม่ให้อารมณ์พวกนี้เกิด แต่เราไม่คิดใหม่อ่ะ เฮ้ยให้มันเกิดมาสิจะเป็นอุปกรณ์ให้เราได้รู้ ไม่ดีอ่ะ
ก็ก็ดีเจ้าค่ะ
ถ้าเรามัวแต่คิดเออมัวแต่เรามัวแต่คิดว่าเฮ้ยทำไมฉันทำอย่างนี้ยังยังกลัวตายแล้วสังเกตดูนะเวลามันจะเป็นอ่ะภาวะที่มันจะรุนแรงอ่ะมันต้องมีเหตุปัจจัยประกอบไง พวกเนี้ยไอตอนเราพูดเนี่ยเราไม่มีเหตุปัจจัยประกอบเนี่ยมันจะไม่มีหรอก แต่พอมีเหตุปัจจัยประกอบเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยมันจะมี มันจะขึ้นมาก่อนเลยเมื่อมันขึ้นมาก่อนปุ๊บเราอย่าไปรังเกียจว่าไม่ให้มันมี แต่ให้มันมีปุ๊บแล้วเราเอามาเป็นอุปกรณ์ในการรู้ความกลัวตาย ถ้าเรารู้ความกลัวตายอ่ะแล้วเราไม่เข้าไปร่วมนะมันจะไม่มีปัญหา มันก็เป็นแค่อารมณ์หนึ่งไม่ต่างจากโกรธโลภหลงหรอก ใช่ไหม อันนี้ถ้าเราฝึกบ่อยๆเนี่ยเห็นไหม อานิสงส์แห่งการรู้สึกกับพริบตาบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าจิตมันจะเชื่อมโยงไง จิตมันจะไม่ได้นิสัยอ่ะเวลาได้เกิดขึ้นปุ๊บมันก็จะมากับพริบตาพริบตานี่ถ้าคนไหนได้นิสัยรู้ยิ่งแจ๋วเลย นิสัยรู้เนี่ยยิ่งแจ๋วเลยนะถ้าได้นิสัยรู้เราฝึกหัดรู้บ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าต่อไปมันจะได้นิสัยรู้ไม่ว่าอารมณ์เหล่านั้นจะเป็นยังไงก็ตามแต่เรามีนิสัยรู้เป็นหลักกลัวตายก็คือให้มันกลัวตายแต่เรามีนิสัยรู้เป็นหลัก ไม่ใช่นิสัยรังเกียจความกลัวตายทุกสภาวะธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอุปกรณ์ให้เราได้ได้ฝึกหมดเลย นะแต่ถ้าเราไม่ได้ฝึกจะทำลายเขาไม่ให้เขามีเนี่ยอันนี้ไม่ใช่หน้าที่เราแล้ว เพราะถึงเวลาแล้วเนี่ย ทุกเรื่องถึงเวลาเนี่ยเมื่อเขามีเหตุปัจจัยเหมาะสม ประกอบอย่างเหมาะสมปุ๊บเขาจะสร้างอารมณ์นั้นขึ้นมาจังหวะนั้นแหละที่เราจะได้มีโอกาสรู้โอกาสรู้โอกาสรู้ บางครั้งเราไม่มีอะไรเลยเพราะมันไม่มีจังหวะไม่มีเหตุปัจจัยประกอบไง แต่พอมีเหตุปัจจัยประกอบปุ๊บก็จะขึ้นมาพอขึ้นมาปั๊บโอเคได้จังหวะดีแล้วเราจะเอานิสัยรู้เหมือนกับเราเอานิสัยกับพริบตานี่แหละ งั้นใครก็ตาม ทำสิ่งไหนซ้ำๆซ้ำๆบ่อยๆจิตจะได้นิสัยอันนั้น นะอันนั้นเหมือนเราสั่งสมกันตลอดเวลาเนี่ยเราสั่งสมกันเนี่ยให้เกิดการรู้บ่อยๆเนี่ยนะ โอเค
ขอบคุณค่ะ
อ่า อ่าขออนุโมทนาขอให้ทุกคนได้นิสัยรู้นิสัยพุทธะนิสัยสภาวะแห่งอิสระอ่าที่มีอยู่ในตัวคนทุกๆคนนะ ให้มันมีอะไรเยอะแยะมากมายนั่นแหละดีแล้วแต่เรามีความอิสระจากมันเท่านั้นเองนะ นะเท่านั้นเองทุกๆคนเทินเจริญพร